ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ เป็นเหมือนการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่สุด การกำเนิดเว็บไซต์หรือเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้โลกของเรานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งจากการกำเนิดของเว็บเบราว์เซอร์นี้เอง เป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีตามมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคแห่งการปฏิวัติเทคโนโลยีดิจิตอลอย่างแท้จริงแล้วครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีการให้กำเนิดสิ่งที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ที่ให้ผู้คนสามารถเข้าไปค้นหาอะไรแบบออนไลน์ได้เป็นครั้งแรก และถึงแม้ว่าต้องใช้เวลาต่อมาอีกหลายปี กว่าที่มันนั้นจะใช้งานได้อย่างแพร่หลาย แต่เมื่อถึงปลายยุค เก้าสิบ ก็เริ่มเกิดยุค ดอทคอม ซึ่งบูมขึ้นมาเป็นคลื่นลูกแรก โดยในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด การใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี ในสหรัฐอเมริกา เพิ่มขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สาม เท่าเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นประตูบานใหญ่สู่ยุคไซเบอร์ และในวันนี้เพลินดีมีตำนานจะพาเพื่อนๆไปดูกันหน่อยนะครับว่ากว่าที่จะมีเว็บเบราว์เซอร์หรือเว็บไซต์ให้เราได้เล่นเน็ตกันอย่างสบายๆอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันมีที่มาอย่างไงจะพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนที่เราจะไปดูถึงจุดกำเนิดของเว็บเบราว์เซอร์กัน มาทำความรู้จักกับเว็บไซต์แรกๆ ในยุคนั้นกันก่อนเลยครับ โดยเว็บไซต์แห่งแรกที่ทุกคนในสมัยนั้นรู้จักเนี่ยมีชื่อว่า อินโฟ ดอท เซิร์น ดอท ซี เอช ซึ่งปรากฏตัวบนโลกไซเบอร์เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สร้างขึ้นโดยทิมเบอร์เนอร์สลี นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ผู้ให้กำเนิดระบบ World Wide Web ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขากำลังทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรเพื่อการวิจัยด้านนิวเคลียร์แห่งยุโรปหรือเซิร์นมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเว็บไซต์ อินโฟ ดอท เซิร์น ดอท ซี เอช เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาของ World Wide Web ว่ามันคืออะไร และมันนั้นจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไง ซึ่งเหตุผลที่ทีมสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขานั้นต้องการให้ผู้คนสามารถแชร์ข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ชิ้นเดียวร่วมกันได้ โดยอาศัยระบบอินเทอร์เน็ต หรือพูดง่ายๆก็คือแทนที่จะต้องส่งข้อมูลให้คนอื่นแล้วผลัดกันดูไปเรื่อยๆ เราเนี่ยสามารถนั่งดูข้อมูลชุดเดียวกันได้ในเวลาพร้อมๆกัน โดยที่ไม่ต้องอยู่ที่เดียวกันนั่นเองล่ะครับ ส่วนต้นกำเนิดของเว็บเบราว์เซอร์ที่กลายเป็นต้นแบบของเว็บไซต์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม นั่นก็คือเว็บเบราว์เซอร์ Mosaic เป็นเบราว์เซอร์แบบกราฟิกตัวแรกของโลก แต่เอ๊ะ เว็บเบราว์เซอร์แบบกราฟิกมันคืออะไรกันล่ะ คำตอบก็คือมันคือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับการแสดงผลภาพและเนื้อหาต่างๆ บนหน้าเว็บด้วยรูปแบบกราฟิกได้ในหน้าเดียวกัน ต่างจากเว็บเบราว์เซอร์ยุคก่อนที่จะมีเพียงข้อมูล ถ้าหากอยากจะเปิดภาพต่างๆเนี่ยต้องเปิดหน้าต่างแยกออกมา โดย Mosaic คิดค้นขึ้นโดยนักวิจัยจากศูนย์วิจัยที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์เบนาแชมเปญซึ่งเป็นโปรแกรมเปิดให้ใช้งานแบบฟรี และหลังจากนั้นในช่วงต้นปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Mosaic นั้นกลับต้องสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดให้กับ Netscape Navigator เพราะจำนวนผู้ใช้งานนั้นลดลงเป็นอย่างมาก เลยทำให้ทาง Microsoft เนี่ยได้รับอนุญาตในการใช้โครงสร้างโค้ดของ Mosaic เพื่อสร้าง Internet Explorer ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และกลายเป็นคู่แข่งเจ้าใหม่ในวงการเว็บเบราว์เซอร์อีกรายละครับ และในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สงครามเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็เริ่มจริงจังมากยิ่งขึ้น ซึ่งผู้เล่นหลักในสงครามนั้นก็คือ Netscape Navigator กับ Internet Explorer แต่เอ๊ะ แล้วบรรพบุรุษอย่าง Mosaic ล่ะ หายไปไหน คำตอบก็คือไม่สามารถไปต่อได้นั่นเอง เนื่องจากความนิยมที่ลดน้อยลงอย่างที่กล่าวไป ส่วน Netscape กับ Microsoft เนี่ยก็หันไปแข่งขันกันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างรีบออกเวอร์ชันใหม่ๆ เพื่อให้ผู้ใช้นั้นหันมาใช้เว็บเบราว์เซอร์ของตัวเอง จนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยก็เกิดเรื่องราวความยุ่งเหยิงจนคุมไม่อยู่ เมื่อ Microsoft นั้นได้ออก Internet Explorer สี่จุดศูนย์ ทางทีมงานของ Microsoft เนี่ยได้ทำตัวอักษรตัว E ขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วเอาไปวางบนสนามหญ้าในสำนักงานของ Netscape ทีมงานของ Netscape เนี่ยจึงต้องรีบแก้เผ็ดโดยการนำแมสคอตไดโนเสาร์ของพวกเขาไปวางทับตัวอักษรตัว E เพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเนี่ยถิ่นใคร แล้วก็หันไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาให้ดีกว่าเดิมนั่นเองล่ะครับ และถึงแม้ว่า Mosaic นั้นจะปิดตัวลงไปแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณทีมงานที่พัฒนาและสร้าง Mosaic ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย และยังทำให้เกิดการผลักดันการทำเว็บไซต์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง ภายในเดือนสิงหาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และอีกหลายล้านแห่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบัน และทำให้เกิดเว็บเบราว์เซอร์อีกหลากหลายแบรนด์ที่ยังคงมีใช้กันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Mozilla Firefox Microsoft Edge Safari Opera หรือว่า Brave อีกด้วยละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของต้นกำเนิดเว็บไซต์และโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ตัวแรกของโลก ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เพื่อนๆล่ะครับ ถ้าย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ เนี่ยชอบเข้าเว็บไซต์อะไรกันบ้าง หรือมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องอินเทอร์เน็ตที่ยังจำกันได้จนถึงปัจจุบัน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ